สวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่อง PJ PRO AUDIO ทุกๆท่านนะครับ และสวัสดีท่านที่แวะเวียนเข้ามาชมช่อง PJ PRO AUDIO ด้วยนะครับ วันนี้กับผมพัดก็จะพาท่านผู้ชมมา ดูวิธีการต่อ สายเมนไฟฟ้านะครับ เข้า กับตู้คอนซูเมอร์นะครับ ซึ่ง เราก็ได้ทำการ ลากสายไฟ เข้าสู่ลานมุ้งลวดแล้วนะครับ อาทิตย์นี้นะครับ ก็สายไฟที่ใช้อยู่ก็ยังมีกระแสไฟอยู่นะครับ การต่อต้องใช้ถุงมือนะครับ ถุงมือแห้งๆเลยนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ และต้องต่อทีละเส้นนะครับ อันนี้ก็กำลังทำสาย ให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อดูสวยงามนะครับ ก็จะทำยากหน่อยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากมีกระแสไฟ ใน ที่สายไฟนะครับ ก็ควรระมัดระวังนะครับ ลากมาจากเสาไฟฟ้านะครับ ก็ เจาะฝ้านะครับ เจาะ เจาะฝ้าผนังนะครับ แล้วก็ร้อยท่อนะครับ อันนี้เป็นสายที่มีไฟนะครับ การจับก็ควรสวมถุงเท้านะครับ สวมสวมรองเท้านะครับ แล้วก็สวมถุงมือนะครับ เพื่อกันไฟลัดวงจรนะครับ ได้ในระดับหนึ่งนะครับ เวลาโดนไฟดูดนะครับ แต่ถ้าเท้าเราเปียกก็จะอันตรายมากนะครับ ทำให้ถึงแก่ชีวิตได้นะครับ ก็ควรสวมรองเท้า ที่ ไม่เป็น ตัวเชื้อนำกระแสไฟนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ เวลาช็อต ก็จะไม่ได้ครบวงจรนะครับ อันนี้สอดสอดเข้าไป ที่ยังมีไฟอยู่นะครับ ผมก็สวมถุงมือนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ แล้วก็จะวัด ระยะสายไฟเพื่อทำการตัดนะครับ การตัดก็ต้องใช้คีม ที่มีพลาสติกหุ้มนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ อันนี้ท่อร้อยสายมาก็จะดูไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ระบบฝ้าได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ใช้เราเตอร์เจาะนะครับ ยี่สิบ มิลนะครับเป็นท่อ ยี่สิบ มิลนะครับ เพื่อลอยออกมาทะลุอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ต้องทำให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะอุดซิลิโคนอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อกันน้ำรั่วน้ำเข้านะครับ น้ำซึมนะครับ ซึ่งจะอันตรายต่อระบบไฟฟ้ามากนะครับ ก็ควรทำให้แห้งสนิทนะครับ อันนี้ก็เริ่มเอา สายลายนะครับเป็นสายที่มีไฟนะครับก็ใช้คัตเตอร์ ที่เป็นพลาสติกนะครับ ปอกนะครับ ก็ห้ามโดน เหล็กนะครับมือเรานะครับก็ใช้ถุงมือนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ ซึ่งสายลายก็ยังมีไฟอยู่นะครับ ก็ต่อเข้าสายลายนะครับส่วนกราวก็ได้ลากมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แล้วก็นิวตันนะครับ ก็คือลบนะครับก็ได้ลากมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็ได้มาถ่ายแต่ สายลายนะครับซึ่งเป็นสายที่มีกระแสไฟนะครับ ต่อต้องเข้าตู้คอน sumer นะครับรุ่นนี้ก็ต่อเข้าด้านล่างนะครับ ซึ่งก็ต้องขันน็อตให้แน่นนะครับ ให้แน่นสุดๆเลยนะครับ เพื่อกันระบบไฟ spark ให้ไฟเดินทางได้สะดวกนะครับก็ควรขันให้แน่นเลยนะครับ ก็เข้าให้สุดนะครับ ก็ไม่ควรปอกเยอะมากนะครับปอกให้พอดีนะครับ ที่เราจะเสียบเข้ารูนะครับ แล้วก็ไม่ควรให้ทองแดงโผล่ออกมานะครับ ก็ควรต่อให้สนิทนะครับ ซึ่งถ้าไม่มีกระแสไฟเราก็จะทำ ทำได้ดีกว่านี้นะครับแต่ว่าอันนี้มีกระแสไฟก็ควรมีข้อระวังนะครับ การทำก็ ใช้ความความระวังนิดนึงนะครับ ซึ่งสมัยเรียนอาจารย์ก็ให้ต่อแบบนี้นะครับ ไม่คิดว่าการใช้งานจะได้มาทำงานจริงนะครับ ก็ขันแน่นเสร็จแล้วนะครับ ก็มาเริ่มทดสอบนะครับ เปิดสวิตช์ดูนะครับ ว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับ ก็ใช้ได้ปกตินะครับ ไฟ สวิตช์นะครับ ปล่อยกระแสไฟเข้าเสร็จแล้วก็ใช้ได้นะครับ ซึ่งระบบสวิตช์ผมก็ได้ต่อไว้ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ ระบบปลั๊กทดสอบดูนะครับ เราก็ต้องทดสอบกระแสไฟต่างๆด้วยนะครับ ขั้วบวกขั้วลบนะครับ แล้วก็กราวนะครับ เราต้อง เช็คทุกจุดนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ขอบคุณท่านที่แวะเวียนเข้ามาชมช่อง PJ PRO AUDIO ด้วยนะครับ ก็ฝากช่องน้อยๆไว้ให้ท่านได้ติดตามด้วยนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ติดตามนะครับ ก็จะลงคลิปที่มีประโยชน์ ไว้ให้ท่านผู้ชมได้ชมเรื่อยๆนะครับ ซึ่งตรงนี้ ใต้ ที่ลากสายไฟเข้าตู้ใต้ตู้คอน sumer ก็จะทำกล่องแยกลายนะครับ ซึ่งก็จะเป็นคลิปถัดไปนะครับ อันนี้ก็เหลือ ด้านนอกนะครับ ยังไม่ได้ต่อนะครับ ก็ต้องใช้กล่อง แยกอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็จะได้ทำการต่อให้เรียบร้อยนะครับ หรือจะได้ถ่ายให้ชมในคลิปต่อไปนะครับยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับ ท่านที่แวะเวียนเข้ามาชมช่อง PJ PRO AUDIO นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามหรือกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ คลิปดีๆ ทางช่อง PJ PRO AUDIO นะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับ ฝากช่องน้อยๆไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ